This is a 50 Wins production.
และนี่คือแก๊งหนึ่งที่มึงไม่อาจจะเข้าใกล้ที่ยังไม่เข้าใจกูยินดีจะใช้ส้นตีนตวัดที่หน้ามึงเข้าให้จงอยู่ห่างๆถ้ามึงไม่อยากจะตายที่ตรงนี้และแก๊งกูสายโหดไม่เคยบอกใครว่าพวกกูคนดีจะทำอะไรโง่ๆที่คนทั่วไปในเขาไม่ทำกันเช่นการมาเปิดกับกูก็คล้ายกับการที่มึงเอาร่างมาให้พวกกูกระทืบไปวันๆมึงสู้ไม่ได้เลยสักครั้งพวกแก๊งกระโปงที่เพิ่งจะเกิดแต่กูไม่อยากจะจำมันและฟังให้ชัดกู Black King กับเพื่อนพี่น้องของกูกูทุ่มหัวใจให้100%ทุกคนอย่างแท้จริงมึงลองมาทำพวกกูจะสวนกลับแบบเต็มตีนมึงอยากจะมวยกับ JB ก็ได้แล้วไม่ต้องใช้ดอกเวทีแล้วเอาให้รู้ไปเลยที่การดวลในครั้งเดียวว่ากูกับมึงนั้นใครจะอยู่หรือใครจะไปถ้าเกิดมึงตายขึ้นมากูบอกพ่อมึงแล้วว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแก๊งมึงพังเพราะกูไปสร้างอีกรอบแล้วค่อยมาเจอกันไหมพวกกู Black King มึงเข้ามากราบตีนมึงไม่ต้องปากดีถ้ามึงอยากเจอกูรอมึงตรงนี้เข้าประชากับกูมึงตายฟรีคล้ายกับมึงไม่รู้วันร้ายดีจะลาพวกมึงให้ถอยไปตั้งหลักจะฆ่าอย่างเดียวไม่เว้นในวันพระให้มึงรู้ว่าพวกกูของจริง Boss Black King มีชื่อว่า JB กูน่ะ Black King สำหรับพวกมึงอะตายอย่างเดียวเราไม่มีทางจะกลับตลปัดมึงมากันสามกูซัดทั้งสามหลับหมัดมึงเบายังกับโดนลูกหมากัดแต่ที่กูให้มึงไปไม่ใช่เบาๆไอ้เหี้ยกูเล่นมึงสาหัสเดาทางพวกกูไม่ถูกขนาดวิญญาณมึงหลุดจากด้ามพวกกูยังซัดไม่หยุดเวลามันแป๊บเดียวตอนที่มึงฟุบหลับกับพื้นรถพยาบาลแหวกทางซิ่งมาวัดที่ประจรสรุปดับไม่ฟื้นเว้ยเพื่อนพี่น้องกูรักกันสุดๆพวกกูนั่นแฟนแค่ไหนก็เห็นได้ชัดแบบสุดๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยแค่เรื่องตายแทนให้สำหรับกูเรื่องนี้เล็กๆไปเลยมึงเจอ Black King พวกมึงต้องหลีกด่วนอย่าว่าแต่ความเจ็บปวดมึงทำอะไรพวกกูไม่ได้เลยไอสัตว์แม้แต่รอยขีดข่วนกูนำมึงไปไกลโคตรมึงไม่มีวันจะตามกูทันมึงจงเข้าใจโลก Black King มึงเข้ามากราบตีนมึงไม่ต้องปากดีถ้ามึงอยากเจอกูรอมึงตรงนี้เข้าประทะกับกูมึงตายฟรีคล้ายกับมึงไม่รู้วันร้ายดีจะลาพวกมึงให้ถอยไปตั้งหลักจะฆ่าอย่างเดียวไม่เว้นในวันพระให้มึงรู้ว่าพวกกูของจริง Boss Black King มีชื่อว่า JB กูน่ะ Black King